สวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผม Jino ครับแล้วในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Undertale กันนะครับแล้วในวันนี้ผมก็มาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับที่เป็นจุดที่ผมต้องมาสู้กับเมตาตอนกันนะครับแล้วเราก็ไปดูกันเลยว่าผมจะสามารถสู้ได้ไหม การปลด limit อะไรวะ You are there to form the blah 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 Tom love โอเค มันโชคดีมาก So at tank ขอบคุณที่มึงปลดปล่อยกู กูได้ล่า ultimate แล้ววิ่ง กูโคตรสวยเลย ตืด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 โอ้ยเฮียครับทุกคนมาดูอะไรทำอะไรบ้าง โพสได้100คะแนนโอเค เออไอ้เฮียโอ้ชิเออโอเคโอเคชิบหายแล้วเออไอ้เฮียแม่งเกือบตาย เอาละกิน jackfruit โอ้โหแม่งลบ60 80เออแล้ว50โอเคยิงยิงยิงปุ้งปุ้ง <coughs> โอเคอะ ชิบหายละ ดูดิโพสทำอะไรวะไม่รู้ ลงตีนมาตีนมาเราต้องยิงตีนครับยิงยิงโอ้ย ยิงยิงยิงฮะแค่เนี้ยก็ easy แล้ว มา ดูดิ แล โอ้โหต้องยิงตรงนี้โอเค ไอตัวนี้เออ เออ โอ้เชี่ยไอ้เหี้ยแม่งมันเริ่มเร็วมันเร็วมันเร็วมากเร็วมากเออเออไอ้เหี้ยเชี่ยเอ้ยแม่งโอ้ my god เยอะมากทุกคนเชี่ยละ ไอ้เหี้ยโอ้เออเวนเวนเวนเอาเหี้ยเออไอ้สัตว์เอ้ย มันไหลมันไหลมันไหลกลับมันไหลกลับไอ้เหี้ยโอ้ยโป้ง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 เชียละโอ้โหระเบิดโอ้โหโอ้โห หัวใจเวนมีตอนตรงยิงมันละ ปิ้งปิ้งปิ้ง เอานี่ไปกินซะโอ้เชี่ย แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้หุ่นยนต์สุดเกย์ เกย์มากเหี้ยแม่ง แย่แย่แย่เชี่ย โอ้ my god ขอบคุณครับไม่เอาก็ได้ครับหัวใจเออไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยกูใกล้ตายแล้วโอ้ my god ไม่ไหวโคตรเลย yes 10,000เรตติ้งแล้วไอ้เหี้ยโคตรนานว้าวดูเหมือนว่านายจะทำได้นะพวกเรามีเรตติ้งที่โคตรเยอะแล้วมันโคตรโชคดีเลยดูเหมือนว่าเราจะต้องทำตามรายการที่เรา เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชมทางบ้านคุณสามารถโทรหาพวกเราได้เพื่อที่จะพูดคุย โอ้สวัสดีเมตาตอน ฉันชอบรายการโชว์ของคุณมากมันคือชีวิตของฉันเลยรายการโชว์ของคุณทำให้ฉันมีกำลังใจ ถ้าฉันไม่มีมันฉันคงจะมีชีวิตต่อไปไม่ได้ขอบคุณนะ โอ้ ฉันไม่รู้เลยว่ามันจะจบไปที่ไหนโอ้ไม่เดี๋ยวอย่าวางโอ้ เออเขาวางไปแล้วเอาละคนต่อไปนะครับเมตาตอนโชว์ของนายโคตรสนุกมากเมตาตอนฉันไม่รู้เลยว่านายเป็นเกย์ ไอ้เหี้ย เมตาตอนมึงแม่งโคตรเซ็กซี่เลยกูอยากจะ เออ ฉันเห็น <laughs> นายรู้ไหม ขอบคุณนายมากเลยนะ เออ กูหมายถึงผู้ชมทางบ้าน เออ และอีกอย่างหนึ่งกูรู้สึกว่ากูต้องทำตัวให้มีประโยชน์มากกว่านี้ เออ เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้มันอาจจะไม่สอดคล้องกับประโยชน์คำพูดของตัวละครผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ากูพากย์เสียงมั่วมาก แล้วก็คุณก็อ่านเอาเองนะครับว่าเบนตอนเขาพูดอะไร ซึ่งผมก็เป็นแค่ player ธรรมดา เออ ฮ่าฮ่านี่มันสำหรับอะไรวะ มามา The late in the blah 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 โอเคครับทุกคนครับผมต้องขออภัยจริงๆด้วยครับที่ผมแบบให้เสียงตัวละครกากมากเลย เพราะว่าเออสากซีนที่ผมทำนี่มันค่อนข้างที่จะแย่นะครับ ผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ คือกูไม่ได้อ่านตามสิ่งที่มันพูดหรอก มันอาจถึงบางคำมันอาจจะแปลถูกแต่บางคำมันก็แปลไม่ถูกนะครับ แล้วก็เชี่ยเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยว เออ มนุษย์ ฉันก็แค่อยากมีแฟนโอ้มันพูดเหี้ยมันวะต้องขอโทษทุกคนนะครับไอ้เหี้ยแม่งกูทำเหี้ยอะไรกูเนี่ย โอ้ไม่นะฟาวี่ไม่ใช่เอาฟี่ไม่ ขอโทษ ฉันขอโทษไปแล้ว เอาละดูลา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 โอเครีบเปิดแล้วไป let's go แล้วก็ต้องขอตัดจบไปใน part นี้ไปนะครับ เพราะว่าเออ กูรู้สึกเพลียมากกับการทำคลิปกูทำคลิปเหี้ยมากเหี้ยแม่งพากย์เสียงโคตรกระจอกแล้วไปเจอกันนะครับ บ๊ายบาย